สวัสดีค่ะ FC ช่อง YouTube นะคะ แอน เฟมิลี่ นะคะป้าดากลับมาแล้วนะคะ หายไปหนึ่งคืน
ทิ้งถุงผักหวาน
<laughs> ทิ้งถุงปะวัน โอ้โหพอฟื้นมาแล้วนะคะ ทุกคนนู่น ขับรถมาแบบโหไวมาก เรานี่แทบตามแทบไม่ทันเลย เสือบอกว่าใช่เหรอ ใช่ โอ้โหใครจะจำรถพ่อฟื้นไม่ได้ เออ
เอออย่างนั้นจำได้รถอย่างเงี้ยแปลกมาจำไม่ได้ยังไง
ขับมาแล้วนะคะสามช่อง สามช่อง
มีใครมาเอ่ย
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
เหรอ
ถ่ายจนมืดๆเขาได้เป๊กแล้วไง
โอ้โห อ๋อเปิดตัวแล้วนะคะ
ก็เลยพูดได้
นี่ค่ะ
ไทยบ้านมาพร้อมกับ
พ่อบ้านป้าไทยบ้านนะทุกคน
หนุ่มใหญ่
ยอมเปิดแล้ว โอ้โหยอมเปิดแล้วนะทุกคน
ไหนช่าง
ชื่อ อะไรนะ
อ่อน
ชื่ออ่อนนะคะ โอ้ยนะคะ
ไปส่งทางนู้นเลย
เปิดตัวพ่อบ้านคนใหม่นะคะ โอ้ไม่ใช่ คนเก่า <laughs> ไม่ใหม่ที่นี่ไง <laughs> นะนี่
เขาจะได้ไงจะทำรีบทำเขาก็จะกลับ
เอ๊ะ ได้ ได้ข่าวว่าเพิ่นเป็นช่างเนาะ
ใช่เป็นช่างถามที่สัมภาษณ์เขาเลยอย่ามาสัมภาษณ์ไปบ้านไปถามเลย
เออ โอ้สัมภาษณ์เลยนะคะ เอ้าป้าดามา โอ้โห สัมภาษณ์เลยฮะ งานนี้จู่โจมถึงที่ เอ้า
นี่ไงเครื่องมือเตรียมไว้เลยไง
ป้าดเครื่องมือ
ตอบไม่สวยนะ
ป้าดา
ตอบไม่สวยนะ
ฮะ
ช่างมาถึงที่แล้ว
เหรอ
จะให้เขาทำอะไรล่ะ เออ นี่ไง
หาบันไดไม่เจอเลย
อะ
บันไดขึ้น
นะบันไดอยู่ทาง
บันได
เขาสัมภาษณ์อย่าเดินหนีสิ
นู้น
ไม่ป้าไทยบ้านต้องไปแบกบันไดมาให้เพิ่น
รู้ยังไม่ได้ถามลุงช่างเขาทำอะไรหรือเปล่าวันนี้
เออ
สวัสดี
โอ้
ถามลุงช่างก่อน
อ่า อืม
เขาถ่ายอย่าเดินหนีต้องยืนอยู่กับที่
นายช่างมาแล้วนะคะ
นะ
เออ
อ๋อ
ออกกล้องไม่เป็น
สวัสดีค่ะ
อ่ะโอ้โหป้าดาถึงกับอึ้งเลยนะฮะ
นายช่างมาแล้วนะคะอุ้ยเราจะ
ออกกล้องไม่เป็น
เจอ
ได้ห้องน้ำแล้วนะ
ฮะ
ห้องน้ำอะไร
หรือเปล่า ช่างทำห้องน้ำหรือเปล่า
พรุ่งนี้เขากลับแล้วพี่ดาว
เออละ
พรุ่งนี้ก็กลับ
อ้าว
เอ้ย
คิดว่าช่างจะมาทำห้องน้ำโอ้
พฤหัสก็กลับแล้ว
ย
ไม่ได้มาไม่ได้หลายวัน
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะคะพ่อบ้านป้าไทย
อ๋อมาไม่ได้
เขามา
บ้าน
หลายวัน
ต่อไฟให้
นะ มาต่อไฟให้
อ๋อเป็นช่างไฟ
ใช่
ปิดนี่ให้นะใช่
ปิดรู
อ๋อ
โอ
ให้
ปิดรูให้โอ้ใช่เนาะมันมีรูนี่
้ยดีจังเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะจะได้นั่ง
ปิดรูให้
นี่นะโอ
สบายๆจะได้ฝนไม่รั่วเนาะ
้ เออ
นี่แหละ
นี่ค่ะ
ดีใจจังเลย
นี่แหละเพื่อนบ้านป้าไทยบ้านนี่ป้าดานี่แหละ อยู่ละคนละครึ่งห้อง
อุ้ยลูกข่อยทาอยู่คุณหมดแห้งแล้ว
เมื่อคืนเสือทำกับข้าวให้กิน
ดูใบบุญ
เข้าบ้าน
ก็ เดิน
โอ้ไม่ใช่
มาไป
หนี
ใบบุญมีบุญ
ลูกไป
มีบุญ
มีบุญ
รอเข้าบ้านรอเข้าบ้าน
เออมีบุญ
รอเข้าบ้าน
มาเดี๋ยวแม่เปิดประตูก่อนลูก
ได้อะไรมาอยู่กระสอบ
ข้าวสาร
ข้าวเหนียว
นี่ก็ผักหวานนะ
มาถึงแล้ว ลูกดีใจมากเลย แม่เขามาแล้ว
มา
ต้องแกง
โอ้โห ดูซิคิดถึงมาก
ไป
คิดถึงมากเลยดู เออเอ้ยป้าดอกทานตะวันออกแล้วสวยมากเลยเนาะ
เข้ามามันบอกว่าแม่ไม่มีอะไรกินแม่
เออ <laughs>
หวยออกสองคันแล้วรถอ่ะคันที่บ้านก็ออก90เนี่ย
โอ้ ค่ะ
เนี่ย81เนี่ย
อืม
18
มีคอมเมนต์ FC มาถามเยอะมากเลยว่า ป้าไทยบ้านออกรถคันใหม่เหรอ
อุ้ย10 ปีแล้ว
ก็เลยบอกว่าเมื่อเช้าก็เลยลงคลิปไปว่าโอ้ยถ้าเป็นรถคันใหม่ต้องเป็นป้ายแดง
ทำไม
อันนี้เป็นป้ายขาวแล้ว
ใหม่ เอี่ยมเลย
น่าจะออกนานแล้วกี่ปีแล้วคะ
เนาะ
ไม่ได้จำได้
เอี่ยม
พ่อบ้าน
ไหมที่หนูมาตอนนั้นหนูก็เอาคันนี้มา
กี่ปีแล้วคะพ่อบ้าน
10 ปี
เออ
10 ปี11 ปีนี่แล้วเนี่ย
โอ
โอ้แต่ดูแลร้ถได้ดีมากเลยเนาะ
ไม่
ไม่ได้ดูแล
ใหม่มากเลย
มันใหม่มากเลยนะ
อืม
มันไม่ได้ขี่
โอ
จอด
อ๋อโอ้้เจ้าไปวิ่งลัดอะไร
มันใหม่มากเลยนะทุกคนเนี่ย
โอ้
จอด
ไปแล้ว
เออ
จอด
ซื้อ
<laughs>
เดิม
รถซื้อป้ายแดงอะมันก็เลยอยู่นะได้นานถ้ารถมือ้สอง
โอ
โอ้
มันก็มันไม่ทนหรอก
โอ้อัน
แบบใหม่มากเลยนะ10 ปี
นี้ออกป้ายแดงแต่ว่าดูแลอย่างดีเหมือนรถคันใหม่เลยเนาะ
ไม่ได้ขี่ไปไหนมันยังอยู่กับบ้านอยู่จอดอยู่กับ
ค่ะ
ก็รับเด็กนักเรียนแค่นั้นแหละ
อืม ค่ะ
เออ
รับเด็กนักเรียน
นานนาน
นานจะออกที
นานนานๆทีก็อยู่ให้นานๆ
อ๋อ
ใช่
หน่อยค่ะ
อาย่ามาย่าโอ้โห
กลับวันพฤหัสเช้า
<laughs>
แต่วันพฤหัสเช้า
ไปหาเช้าดู
อ๋อจะ
เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเสร็จเรียบร้อยก็กลับ
เดินตามตูดใต้
เออหมาน้อยเรา
ถ้ายังไม่เสร็จก็อยู่ต่อ
อืม
เสาร์อาทิตย์
ป้าดา
จ้าสวัสดีค่ะย่าโอ้
ได้อะไรมา กับ
มาดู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 
ได้อะไรม
โอ้
ของฝากเยอะแยะเลย
าตาเท่าเจ้าหาอย่างให้
นะ
ของฝากของฝาก
ตาเท่าป้าไทยบ้านมาตาเท่าเจ้าคือบ่มา
อ๋อแต่ถ้าค่อยยากงัว
ว่า
แต่ถ้าค่อยยากงัว
โอ้ได้ของหวานมา
นี่ผักหวานนะคะแบ่งแอนด้วยนะ
โอ้
เฮ็ดอะไรยังเก็บได้แต่วันนี้เมื่อ
จ้ะ
เออ
วานนี่เก็บเมื่อ
อืม
ข่อยเมื่อข่อย
วานนี่บ่
โอ้ป้าดามีของมาฝากนะ
ผมไม่เอาแล้ว รอกินแกงเนี่ย
เออเราจะแกงกินกัน
เออเดี๋ยวเราก็ไปแกงผักหวานเจ
รอกินสุกเลย
เคย
แล้วกัน
ค่อยมา
กินบ่ตอนเคย
โอ
ค่อยกลับบ้าน้ไปค่อยก็วิ่งขึ้นเขา
กินอยู่บ่
เออ
เห็นแล้วดูคลิปอยู่เห็นนั่งเก็บเลยนั่นดี
เออ วิ่งขึ้นเขา
เหรอ
อืม
ป้าดาแกขยันมากเลยทุก
โอ้มันอยู่ในดิน
แล้วก็จะมาแบ่งกัน
คนดู เออ
แบ่งกันกิน
เออของคอยนี่ถ้วยเดียวพอ
ถ้วยเดียวพอเลย
เออถ้วยเดียวพอเพราะว่าสมาชิกเราไม่เยอะ
โอ้อันนี้ สดสดใหม่ๆเมื่อเช้านี้เองเก็บตั้งแต่ตี
จ้าอุ้ยขอบคุณค่ะ
4นะอันนี้น่ะ
ปาดอุ้ยขอบคุณ
บ่
เออ
มาก
เอาอีกไหม
อุ้ยสวยมากเลยนี่
เอาอีกไหมนี่
พอพอพอแอนเอาถ้วยเดียวพอ
เอาน้องฟางไม่กินเหรอ
ฮะ ฮะ
น้องฟางไม่กินเหรอ
น้องฟางไม่ค่อยกิน
เออ
แต่มาเด็กเขาจะกินอย่างอื่น
แถมดอกกระเจียวดอกหนึ่งแกงใส่ด้วยกัน
จ้ะเนี่ยแอนก็จะขอบคุณ
เอาแกง
ใส่ดอกกระเจียวดอกหนึ่งอ่ะดอกกระเจียว
แม่ดามากเลยนะคะนี่
เอาไป
นะ
ดอกหนึ่งใส่
เพราะว่าไป
โอ้มีดอกกระเจียวใส่
มันจะได้หอม
ฟ้าวมาฟ้าวนะก็ยังมีอยู่
เออใส่ฟ้าวมาฟ้าว
ไปก็มาแบ่งปันโอ้โห
เอาใส่อีกนี่มัน
ป้าไทยบ้านก็แบ่งมะม่วงไปโอ้โหทุก
ฮะ
โอ้
คน
แอนเอาอีกมัน
ฮะ
ลุงชมใหญ่
น้อย
โอ
เลย
น้อย้เออ
มะม่วงภาคกลางอร่อยลุง
เอา โอ้โห
เอาอีกเอาอีก
บอกอร่อยอีหลี
นะ
เออ
โอ้ย
หวานนะ
จะได้กินต้มผักหวานแล้ว
หวาน
เดี๋ยวเราก็มาตุ้มมาโฮมกัน
งานนี้
ลุงบอกว่า
จ้ะ
เนาะเนาะย่าเนาะ
มะม่วงภาคกลางนี่อร่อยกว่าภาคเรานะปะย่า
อ้าว
อื
เอาอีหลีแซ่บอีหลีเจ้า
ม
เออ
ซิมเบิ่งเด้อแซ่บอีหลี
เออ ไม่ต้องห่วง
เอามาจากสวน
รับรองป้าดานั่งกินจน <chuckles> เพราะเอามาเยอะมาก <chuckles>
เยอะมาก ข่อยนี่แล้วข่อยมาก
เดี๋ยวจะแบ่งให้คนที่ไม่มากินแล้วก็คนที่มากินก็มาตุ้มมาโฮมกันกินเนาะมื้อ
เจ้าเฮ็ดกินบ่
เออ
แรงเนาะ
ตะอ่อนเฮ็ดกินเพื่อท่าเจ้า
เออ
เดี๋ยวจะแบ่งให้ปุ๊เพราะน้องปุ๊ไม่ค่อยมา
ก็จะขึ้นไปเอา
จ้า
เนาะ
อันนั้น
จ้า
แล้วก็แม่คำใส
เออเขาก็แกงกินที่บ้านเขา
แล้วก็ให้ลุงป้า
จ้า
เออลุงป้านี่ต้องเอาสดๆที่ค่อยไปเก็บหลังเขาวะนี่
เออเอามีของมาฝากลุงป้าด้วย
ป้า
นะฮะ
เออ
ย่าแกงเลย
มาฝากทุกคนเลย
เออ เดี๋ยวเอาอันแก่ๆออกก่อนเด้อ
<laughs>
อันแก่ๆต้องเอาออกนะเอาแต่
เอ๊ะ ย่าชิ
ฮะ
เราแซวป้าดาอะไรรู้ไหม
ฮะ
เมื่อวานนี้โคตรดีใจได้ไปกกอก
ไม่ทุกกินนะลูกมันก็กินได้
ไปกกตูม
อ่า
ลืมอะไรไว้
มอไซค์ เรายึดพื้นที่
มอไซค์คาอะไร
มอไซค์แกลืมหรอกแกจอดตรงไหนแก
ค่าลูกกุญแจ
คากุญแจ
จอด
อยู่ที่ไหน
ดีใจได้กลับกกตูม
เอ้า เจ้าจอดมอไซค์ไว้ตรงไหน
นึกไม่ออกเลย
ถ้าโจรเอาไปก็เสร็จแล้ว
ลืมสนิทเลย
เพดีใจจนลืมมอเตอร์ไซค์เลยนะเมื่อวานเนี่ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะกลับบ้านไง
เออ
โอ
อุตส่าห์ว่าจะลักมอเตอร์ไซค์แล้วเมื่อวานนี้
้
ไม่ได้ตั้งใจ
แปลว่าป้าดาเร่งด่วนมากเลยเมื่อวาน
ไปชุดไปใส่บาตรชุดไหนก็ไปชุดนั้นขึ้นเขาก็ชุดนั้น
เออ ล
โอู้
กข่อยยังไม่ได้กินข้าวอีแม่ข่อยหิวข้าว
ดู ดูแม่จ๋าหิวแล้วแม่ไปหลายวันเลย
เข้าบ้านไม่ได้กิน
โอ้ยไปเมื่อวานนี้
1 วัน
ไปเมื่อวาน
กลับมาวันนี้เข้า
เออ
นี้
บ้านไม่ได้ป้าดาล็อกบ้าน
เออล็อกบ้าน
ใครจะเกอให้ อาหารอยู่ในบ้าน
แม่
เสือไอ้ต้มไข่ให้อยู่
หนูหิวแล้วแม่
อืม
เมื่อคืนนี้
อ่ะ นี่นะ ก็อันนี้แบ่งไปให้ลุงช่างนะกับป้าสวนผักเนาะ
เออแต่ว่าจะเอาอันแก่ออกเออจะเอาอัน
เออเอาออกซะเอาแต่
เออ
เอาไว้นึ่ง
เอาหน่อยไม่เยอะหรอกถ้วยหนึ่งก็
อืม
เออ
ถ้วยใหญ่ๆหน่อยนะก็
เอาที่ใหม่ๆ
เออ
ให้น้ำมนต์
นะ
อ่ะนะ
โอมหน่อยก็อันนี้แล้ว
ใหม่ๆที่ค่อยไปเก็บบนเขานะ
มีโอ้ มีบุญงอนป้าดาแล้วเนี่ย
เออไม่ใช่งอนนอนรอ
โอ้อันนี้นะเฮ้ยไปเก็บอยู่
เนี่ย งอนป้าดาแล้วเนี่ย
หลังปู่เจ้าหันบอกกระดา
เออแมน
ดูสิ เรียกแม่แม่แม่นะแม่นะ โอ้ นี่ฮะ มีบุญ
เออนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นแหละ
งอนแม่บอเนี่ยมีบุญน่ะ
ของป้าดาน่ะมันใกล้โอ้ของคุณป้าดา
เนี่ยเมื่อคืนนอนสงสัยนอนนอกห้องนะเนี่ย
แกง
แกงตุ้มโฮมกันมื้อแรงแล้วก็
อ่ะอันนี้ฝากลุงช่างนะคะ
ใช่แล้วก็สาว
แบ่งให้ปุ๊กับแม่คำใส
อ่ะ
มนอะไรเขาก็จะมาเนาะเขาก็จะมาอยู่
เออ ใช่ บางทีเขาก็อยากมาตุ้มโฮมที่นี่เนาะ
มาตุ้มโฮมกันนี่แหละมันจังแซ่บ
เออสาวมนแอดชัยเขาก็มา จ้ะ ตุ้มโฮมกันนะ
ตอนเช้านี่มีอะไรบ้างใครจะ
เมื่อคืนเขาก็มาอยู่นะจอดอยู่ตรงนี้
นะ พอฟื้นก็มาแล้วนะ FC นู่นนะคะ
เอาเลย
นะ กลับมาแล้ว3ช่องนะ <laughs> กลับมาแล้วคืนถิ่น3ช่อง ก็ไปทำภารกิจที่กกตูมกกอกกันนะคะ นี่ค่ะ กลับมาก็มีของมาฝากนะคะ น่ารักมากๆเลยทุกคน เขาเรียกว่ามีน้ำใจแบ่งปันกัน ใครมีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ